สวัสดีครับวันนี้ก็ผมนะครับ DarkHeart part 2ของเจ เวอร์ไว มันมาแล้วนั่นเองนะมันจะ part แรกนะผมนะ ของเวอร์ไวผมได้เกลือชิบหายใบป่วงไปนะมาแต่ว่า ผมก็ได้มานะผมสำหรับคูลเลอร์ตัวนี้นะนะแต่ว่าถามว่าโกคูได้ไหมไม่ได้นะมัน <laughs> ผมได้แม่งทุกตัวที่อยู่ในตู้นั่นแหละยกเว้นโกคูตัวเดียวเนี่ยผมไม่เชื่อผมโชว์ให้ดูนะเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยผมก็ได้ไอเนี่ยผมก็ได้นะก็โคตรเก่งอะสองตัวนี้เนี่ยผมยังได้เบจิต้าตัวนี้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับนะแต่ว่า ไม่ได้โกคูเวอร์ไวตัวใหม่นะมัน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมนะถือว่าผม skip ตู้นั้นไปละตอนนี้มันก็เวอร์ไว part 2มาแล้วนะครับผมนะซึ่ง ถามว่าผมจะเปิดตู้ไหนเนี่ยนะผมก็จะเปิด เรียกได้ว่า เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะ <laughs> คือเวอร์วะไม่เป็นกิจกรรมที่แปลกที่สุดแล้วเนี่ยผมนะคือปกติเนี่ยถ้าตามหลักของเกม Dokkan เกมเดียวเลยเนี่ยผมนะก็คือหลักของเกมเนี้ยนะครับผมก็คือถ้าเกิดมีกิจกรรมหลายๆ part เนี่ย part แรกจะเป็นกิจกรรมที่ hype ที่สุดนะครับผมนะหรือเป็นกิจกรรมที่แบบ ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยผมนะในหมู่ทุก part นะผมนะแต่ไอ้นี่ มันทำลายกฎหมดแล้วไม่เหลือชิ้นดีเลยเนี่ยนะมันกลายเป็นว่า part แรก ง่อยกว่า part 2นะ part 2แม่งแบบดูดีกว่าเยอะคือแบบเอฟเฟกอะไรที่แบบผมไปดูแอนิเมชันมาเนี่ยเอฟเฟกโกคูเบต้าเนี่ยแม่งผมโคตรอยากได้เลยเว้ยเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยผมก็ว่าอยู่เอ้ยทำไมมันดูง่อยๆแปลกๆวะแบบตัวเวอร์ไวมันดูแบบว่ากระจอกจังวะแต่แบบพอมันเป็นตัวนี้แม่งแบบ โคตรเท่อะแบบอยากได้มากนะ เนี่ยนะผมแบบโคตรสุดยอดนะมาสำหรับไอตัวพวกนี้เนี่ยผมนะแบบอยากได้มากแล้วแบบโอ้โห stat อะไรวันนี้แบบขี้โกงให้ดูเนี่ยนะ โอ้แล้วคูลเลอร์ตัวเนี้ยถึงจะเป็นเหรียญฟ้าเหมือนกับในส่วนของโกคูตัวเนี้ย แต่แม่งเท่กว่าเยอะ <laughs> แม่งเท่กว่าโกคูเยอะเลยแล้วหน้าตู้ดีกว่าเยอะนะมานี่ตัวนี้โคตรดีที่ตู้ก่อนมีเนี่ยนะตู้โกคูก็มีเหมือนกันเนี่ยผมนะเพียงแต่ว่าตู้คูลเลอร์มีนี่ด้วยเนี่ยครับผมนะมีนี่ด้วยเนี่ยผมนะของตัวปีก่อนนะครับผมนะซึ่งก็ผมก็ยังไม่มีเนาะไอ้นี่ก็ยังไม่มีตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยผมว่าไอ้นี่มีแล้วเนี่ยผมนะนี่มีแล้วเนี่ยผมอันนี้ยังไม่มีเนี่ยนะที่เหลือไอ้3ตัวนี้เนี่ยขยะนะผมนะแต่อย่างน้อยพวกนี้ที่ ECA มันก็เก่งพอสมควรเนี่ยนะถ้าเกิดว่าตัวที่ขยะจริงๆก็มีแค่ตัวนี้นะผมที่มันได้ ECA ไปนานแล้วเนาะ นั่นแหละเนี่ยผมนะก็เท่าที่ดูว่าผมคิดว่าผมจะมาเปิดตู้โกคูเนี่ยผมนะโกคูตู้โกคูมีอะไรบ้างนะผมมีนี่แน่นอนนะตัวแรกนะผม <laughs> มีตัวสุดเท่ของเรานะมันคือแม่งแบบโอ้สวยมากนะครับผมนะคือแบบ คือ part 2แม่งยิ่งใหญ่กว่า part 1มากตามความรู้สึกของผมนะแม่งแบบแม่งยิ่งใหญ่กว่าเยอะอะเนี่ยผมใครที่รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่กว่าเหมือนผมเนี่ยแบบ มาพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโกฮังกับคูริลินใช่ไหมเนี่ยผมนะของเป็นข้างตู้นะข้างตู้นี่ก็เรียกว่าดูดีเหมือนกันนะนะผม แล้วก็ฟรีเซอร์ตัวนี้นี่ปลด 90% ไปแล้วนะมาส่วนตัวของผมเนาะแล้วก็โกคูนี่ได้มาก็ดีมันนี้ได้มาก็ดีอันนี้เซลเนี่ยอยากได้ที่สุดแล้วนะผมถ้าเกิดไม่นับไอตัวนี้ตัวใหม่นะผมอยากได้เซลมากที่สุดแล้ว นะครับนะเพราะผมยังไม่มีไงที่เหลือผมมีหมดแล้วนะทั้งตู้เนี่ยผมมีหมดทุกตัวแล้วนะครับผมฉะนั้นก็เลยเฉยก็คือจริงๆเนี่ยผมแบบเลือกไม่ถูกนะว่าจะเปิดตู้ไหนเนี่ยมาตู้นี้เนี่ย ผมอยากได้ ข้างตู้เนี่ยครับผมนะเพราะว่าข้างตู้มันมีแต่ตัวที่ผมยังไม่มีเนี่ยนะแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้คูลเลอร์สักเท่าไหร่เนี่ยผมก็คือไออยากความอยากได้นี่ผมไม่ได้อยากได้คูลเลอร์ขนาดนั้นเนี่ยผมนะแต่ว่าด้วยความแต่ว่าถ้าเทียบกับคูลเลอร์เนี่ยไอตัวเนี้ยผมบอกเลยนะมาคูลเลอร์นี่มันยังผมยังอยากได้มากกว่าไอโกคูตัวนี้นะ เนี่ยครับผมนะ ฉะนั้นก็คือตัวนี้ผมยังไม่มีค้างตู้เยอะเนี่ยผมนะกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหผมไม่มีตัวนี้เอ้ยตัวนี้มีแล้วผมไม่มีตัวนี้ผมไม่มีตัวนี้ผมก็ ยังไม่มีตัวนี้เหมือนกันเนี่ยผมนะฉะนั้นก็ ข้างตู้มันน่าสนใจกว่าเนี่ยผมแต่กลับกันอันนี้เนี่ยข้างตู้ผมมีทุกตัวยกเว้นเซลล์เนี่ยผมนะแล้วก็ กลับกันเนี่ยผมนะก็คือผมอยากได้ตัวหน้าตู้มากนะครับผมนะหรือตัวใหม่เนาะ ถามว่าสุดท้ายเราจะเปิดตู้ไหนนะ ตู้นี้สิครับ <laughs> ตู้นี้สิครับเพราะอะไรสองเหตุผลอย่างแรกครับผมเป็นคนเชื่อเรื่องดวงนะแล้วก็เรื่องฤกษ์เนี่ยผมนะ มันเป็นตู้ Dokkan Fest นะผมมันน่าจะดีกว่านะ <laughs> นี่คือหลักการผมนะตู้ไหนเป็นตู้ Dokkan Fest เนี่ยผมว่ามันน่าจะดีกว่านะผมนะแล้วผมก็เก็บเหรียญแดงครบ400ถ้าเกิดผมไม่ได้จริงๆผมแลกเซลเลยก็ได้นะ นะครับผมนะฉะนั้นก็นั่นแหละนะผมค่อยดูกันอีกทีเนาะ แล้วก็อ่ะโอเคผมไม่พูดมากแล้วอ้อใช่เนี่ยครับผมนะผมก็จะต้องบอกก่อนเลยว่า ทุกท่านอาจสังเกตนะผมนะว่าเพจผมมีอยู่แค่50นะใช่แล้วครับเราด้วยความที่ว่าผมนั้นอยากจะเปิดอัดคลิปให้ทุกท่านดูเนี่ยผมนะแต่ว่าผมจะให้ผมฟาร์มไม่ครบแบบ300แล้วมาเปิดผมว่าผมไม่น่าจะอดทนไหวนะครับผมนะฉะนั้นผมก็เลยทำอย่างนี้เนี่ยผมนะก็คือพอผมฟาร์มครบ50เพชรเมื่อไหร่นะผมก็จะมาเปิดให้ทุกท่านดูเนี่ยนะแล้วก็ไปฟาร์มใหม่เนี่ยผมนะอีกแบบ10ชาติอีกกี่ชาติกี่หนก็ ผ่านไปเนี่ยผมนะก็พอได้50เพชรมาใหม่ก็มาเปิดใหม่แล้วก็เอาที่ผมเปิดนั่นน่ะ มายำรวมกันเนี่ยผมให้เป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมก็นะก็จะเห็นว่าผมนั้นได้เปิดขั้นต่ำไม่ว่าหน้าแบบขั้นต่ำ3 ulti หรือ3ฟรี1นั่นแหละขั้นต่ำที่ทุกท่านจะได้เห็นในคลิปวิดีโอนะต้องบอกก่อนนะผมนะว่าไอ้ตู้นี้เข้ามาวันแรกปุ๊บเนี่ยผมนะผมก็เอ้ยวันที่2ปุ๊บเนี่ยผมก็เปิดเลยนะแต่ว่าในวิดีโอที่ทุกท่านเห็นเนี่ยผมว่าบอกเลยว่าล่าช้าไปเยอะนะครับผมนะแน่นอนเนาะเผื่อๆกิจกรรมอาจจะจบไปแล้วก็ได้นะครับผมนะจะพยายามมาไม่ให้มัน late เกินไปสำหรับวิดีโอนะครับผมนะก็โอเคเอาว่าไม่พูดมากแล้วนะครับผมนะนี่น่าเป็นหนึ่งในวิดีโอที่ผมดองนานที่สุดแล้วในช่องนะครับผมนะก็ เชิญรับชมกันเลยเนี่ยผมนะแปะ multi แรกนะครับผมนะผมจะได้โกคูเบจิต้าเลยที่แบบ peak มากนะมานะครับผมนะ โอเคคูรินเบจิต้าเนี่ยผมนะ ฟึบ โอเคฟิวชั่นมาแล้วจังหวะนี้เปิดมาก็ฟิวชั่นแล้วนะครับผมนะอ้าวโอเคนะครับนะ ตัวนี้หรอ มันก็ได้แหละแต่ ไม่ค่อยอยากได้นะมาแต่อย่างน้อยฟีเจอร์นะผม <laughs> เสียดายจริงๆนะ มีตัวไหมไม่มีแล้วนะมาก็โอเคมาเนี่ยผมสำหรับ multi แรกของเราเนี่ยผมนะ ผมได้เจ้าตัวนี้มานะผมสำหรับคูลเลอร์ฟ้านะก็โอเคเนี่ยผมนะเรียกได้ว่า SR 2ตัวนี้ก็ขยะนะผมไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะ <laughs> ไม่มีใครอยากได้หรอกนะผมคูลเลอร์ฟ้าผมปลดได้กี่เส้นทางวะ3ใช่ไหมผมปลดได้ 90% พอดีใช่ไหมโอเคก็ปลดสดๆตรงนี้เลยแล้วกัน ขอปลดตรงนี้แล้วกันนะนะผม จริงถ้าเกิดปลดจนถึง 79% แล้วจะปลดอันล่างอันบนผมว่าปลดไปเถอะนะไม่ค่อยต่างกันหรอกนะผมเอานี่ Recovery Boost นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวไปต่อที่รอบหน้านะผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะฟาร์มแล้วก็ stone ครบ50อีกรอบนะผมถ้าเกิดฟาร์มเสร็จถึง50ปุ๊บผมจะมาอัดต่อนั่นเองนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะได้อัดต่อในกี่วันนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าอะทำไมว่า ในสถานการณ์อย่างนี้ผมคงต้องพูดว่า ตัดไป multi ต่อไปเลยแล้วกันเนี่ยผมนะหรือ multi ที่2เนาะก็โอเคตัดไปกันเลยเนี่ยผมนะ ก็โอเคนะมากันที่ multi ที่2นะครับผมนะก็เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปอีก1วันนั่นเองเนี่ยครับผมนะถามว่า วันหนึ่งผมฟาร์ม Dragon Stone ได้50เม็ดเลยเหรอทั้งที่ผมเล่นนะ quest ไปหมดแล้วนะครับผมนะง่ายๆนะผม คือไอ้ด่านนี้มันรีพอดีนะเนี่ยไอ้ด่านโกฮังเนี่ยมันให้30 Dragon Stone ผมมาผมก็ไปฟาร์มไปแค่แบบ10 Dragon Stone เนี่ยผมนะก็ได้เลยเนี่ยผมนะก็โอเคมาแล้วมาเปิดกันต่อนั่นเองนะมาสำหรับ multi ที่2เนี่ยผมนะทำอย่างนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ยผมนะมา โอ้โหสภาพ โอ้โหสภาพโอ้ย เค็มมาแต่ไกลแล้วนะ นะครับผมเกลือนะสำหรับ multi ที่ ฮะ ได้แล้วเหรอ อ้าว อันนี้คือที่ผมไม่ได้ตกใจอะไรนี่คือเหวอนะ ได้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยนี่อีกดอกแล้วเหรอ อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมเหวอมาก แอนิเมชันไม่บ่งบอกเลยเลยเนี่ยผมแอนิเมชันนี่คือแบบ ไม่บ่งบอกอะไรเลยอ่ะคือแบบใครเห็นก็ว่าเกลือนะ ไม่มีสายลุงเนี่ยผมคำพูดก็ไม่ใช่โอวาริดะนะครับนะเซนโอก็ไม่โผล่นะผมวิทไม่มานะมิติโรเซ่ก็ไม่ได้เป็นเนี่ยผม combination ที่บินมาตอนแรกแม่งก็อะไร เจ้าบัมบูกับเจ้าสื่ออย่างเงี้ย แล้วมันได้ได้ยังไงวะ สีลุงก็ไม่เอางงแล้วอ่ะโอเคเนี่ยผมนะ โอเคได้แล้วเนี่ยผมเย้ดีใจยังเลยเนี่ยมาเอาอย่างงี้นี่ผมต้องทำคลิปต่อไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้แล้วไปกีตาร์ตัวนี้อีกแล้ว เอเดอา3ตัวด้วยนะเอ้ย what แอนิเมชันแม่งไม่บอกอะไรเลยเนี่ยผมแอนิเมชันไม่บอกอะไรเลยแต่ได้แบบงงๆเอาผม cap ไว้เลยเนี่ยผมนะ what ปีต้าตอนนี้ 100% แล้วมานั่นนะ what งงแล้วงงแล้วโอ้โหผมงงแล้ว งงเลยนะ <laughs> งงจัดเนี่ยผมเดี๋ยวนะนี่คือได้แล้วเหรอ เอ้ยทำไมมันแปลกๆวะ ทำไมผมแบบเวอร์อะแบบโคตรเวอร์อะ เอาผมดีใจให้ทุกท่านหน่อยแล้วกันนะเย้ได้มาแล้วเดียวผมนะ โอ้ยปวดหัว ก็โอเคเดี๋ยวผมนะเรียกได้ว่า อ่ะเดี๋ยวผมไปฟาร์มอีก50 Dragon Stone แล้วกันแล้วมาเปิดให้มันครบ loop ดึงไปนะแล้วก็ไปต่อตู้ cooler เนี่ยผมนะ ซึ่งตู้ cooler นี่ผมจะตัด part ไปเลยนะจะไม่แบบอยู่ใน EP นี้เลยนะ ยังงงไม่หายแล้วนะ <laughs> มันได้ยังไงอ่ะไม่มีแอนิเมชันอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรบอกกล่าวไม่มีแม้แต่แบบ อะไรอ่ะคือแบบผมไม่เคยได้กระจกแตกก็ไม่แตกด้วยนะคือแบบ what <laughs> what มากนะครับผมนะก็โอเคถือว่าได้มาเนี่ยผมนะโอเคเดี๋ยวผมทำการตัดไปที่ multi ที่3เลยละกันนะครับผมนะ โอเคเนี่ยนะตัดมาอีกแล้วเนี่ยผมนะซึ่งก็ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ loop ที่3นะครับผม ไม่ใช่ loop ที่3สิต้องเรียกได้ว่า multi summon อันสุดท้ายของเราเนี่ยผมนะถ้าเกิดนับรอบฟรีก็เป็นรอบสุดท้ายด้วยเนี่ยผมนะซึ่งก็รอบก่อนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมนะตอนที่ผมเปิดได้ไปก็ แน่นอนครับ เรียบร้อยนะครับผมนะนี่นะครับผมนะ 5% นะครับผมนะยัด B10 ไม้ตายเรียบร้อยนะครับผมนะส่วน skill off นี่ยังไม่ใส่เนาะก็ยังไม่ได้ลองเลยนั่นเองเนี่ยนะเอาเป็นว่าคือผมก็ฟาร์มเพชรมาได้นั่นแหละนะผมไปนั่งเล่น EXSBR นะ <laughs> แล้วก็ได้ขึ้นมาอีก50เพชรเนี่ยผมนะก็โอเคมาลองกันเลยเนี่ยผมนะ ก็นี่จะเป็น part สุดท้ายในการเปิดตู้โกคูเบจิต้าแล้วต่อจากนี้ก็คงจะเป็นตู้คูลเลอร์เนาะก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะได้วงลงประมาณวันพุธนะผมนะแต่ความจริงวันนี้ที่ผมอัพอยู่นี่คือวันเสาร์นะครับผมนะก็โอเคนะผมไม่พูดมากแล้วนะครับผมนะทำการกด summon ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ โกคูบินมานะครับผม สภาพน่าจะเกลือนะ อ้าวไม่เกลือว่ะโอวาริดาว่ะ โอเคมีโอวาริดานะครับผมนะ โอเคลองคาเมฮาเมฮ่านะครับผมแล้วจะมีโอวาริดาเนี่ย ดีนะ ได้ feature แน่ๆแล้วอ่ะหนึ่งตัวเนี่ยผมนะเฮ้ยจะไปกายชานี่ผมดวงดีจังวะ มันต้องอย่างงี้สิวะ ไงถ้าเกิดได้มาอีกตัวนี้ผมเวอร์นะอยากได้เซลลมากเลยถ้าได้เซลลนี่แบบร้องลั่นบ้านนะคือถ้าได้เซลลนี่ผมเคลียร์ตู้นี้เลยนะ นะผมถ้าได้เซลลนะ fake out fake out fake out เป็นเซลลเซลล ฟรีเซอร์เนี่ยผมนะ 100% แล้วนะครับผมนะโอเค แล้วก็กาเบตอีกตัวหนึ่งนะ นี่นะครับผมฟรีเซอร์นะครับผมนะหลายๆคนนี่แบบอีกสักพักหนึ่งกว่าจะร้อยใช่ไหมน่าจะมีแค่แบบน้อยคนที่น่าจะทำร้อยได้ในตอนนี้นะผมนะแต่ว่าของผมนั้น ร้อยได้แล้วนะครับผมนะใช่ไหมวะใช่นะครับผมนะนี่นะครับผมนะเส้นทางสุดท้ายพอดีเลยนะครับผมนะป่า เนี่ยผมนะ อัพไปเลย 100% นะครับผมนะเป็น LR ตัวที่2ของผมมั้งที่ผมทำ 100% ได้นะครับผมนะตัวแรกเป็นจอมัมบูนะครับผมนะเนี่ยไอ จอมัมบูบูฮังนะ ฟรีเซอร์ 100% แล้วนะครับผมนะจังหวะนี้เนี่ยเถื่อนจัดแน่นอนนะผมบอกเลยฟรีเซอร์ 100% แม่งบ้ามากนะผมตัวแม่งโคตรขี้โกงเนี่ยผมแม่งตบทีละ7 ล้านเนี่ยผมนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยผมได้มาแล้วเนี่ยนะมารอบฟรีเนี่ยผมนะเดี๋ยวเราก็ปิดคลิปกันนั่นเองนะครับผมนะรอบฟรีดีเสมอนะครับผม โอ้โหไม่น่าดีอะยำชาบินมานั่นนะ โอเคกระจกแตกนะผม มันขึ้นอยู่กับว่ามันจะรอบเดียวหรือ2รอบอะนะ นั่นนะ หนึ่งรอบอีกรอบไหม ไม่ว่ะก็น่าเกลือละนั่นนะเอ้ย SSR ขยะ2ตัวมาจากไหนวะเนี่ยไม่อยากได้เลยนะ ยังไงนะเรียบร้อยเนี่ยผม SSR ขยะ4ตัว <laughs> เอามาทำไมเดี๋ยวถามจริงเหอะเอา SSR ขยะมา4ตัวทำไมวะเนี่ยโอ้โกคูก็ตอนนี้ได้มา7ตัวแล้วเหรอวะไอพิกโกโลนี่ไม่ต้องสืบนะไม่ร้อยนะผม พิต้าตัวนี้ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะ เอาผมเอามาทำไมเนี่ยไม่เป็นไรนะเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ฟีเจอร์มาเนาะก็เป็นในส่วนของเราก็ตัวนี้นะผมนะเราทำอย่างแรกนะผมฟรีเซอร์นะมา 100% ได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมนะแล้วก็ได้ตัวนี้มาแล้วเนาะถือว่าตู้นี้สำเร็จไหมนะผมนะก็เรายังขาดในข้างตู้ซึ่งผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะผมสำหรับข้างตู้นี้นะแล้วก็ที่เหลือก็มีแค่เซลล์นะผมนะซึ่งเราจะลองไปเปิดตู้คูลเลอร์ก่อนนะผมถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดแล้วเราได้ตู้คูลเลอร์เนี่ยผมแล้วเราได้คูลเลอร์ตัวใหม่มาอีกผมก็คงจะย้อนกลับมาเปิดตู้นี้ใหม่นะผมจนกว่าจะได้เซลล์กับข้างตู้นั่นเองนะครับผมนะหรือกิจกรรมมันจะหมดไปเนาะก็โอเคผมไม่พูดมากแล้วนะผมก็เป็นว่าสำหรับ part การเปิดของตู้โกคูเบจิต้านะผมนะก็จบเองเท่านี้นั่นเองนะมาใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ได้นั่นเองเนี่ยผมไม่เป็นไรเนาะมุ่งหน้าสู่1,000 sub นะครับผมนะส่วนนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ